Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer.
สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ วันนี้นะครับผมมีตัว สี่ ประตูรุ่น XLS นะครับราคาขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของตัว Next Gen เลยก็ว่าได้ คันนี้เป็นรถของลูกค้าผมเองของคุณพนิพานะครับสั่งแต่งแล้วก็เป็นแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์ด้วยนะ ย้ำนะแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไป เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับเราเปลี่ยนตัวชุดกระจังด้านหน้าเป็นแบบทรงแรปเตอร์ตัวหนังสือ FORD คันนี้เลือกทำเป็นสีดำล้วนนะครับ แล้วก็มีไฟสิว สาม จุดเป็นสีส้มเป็น แอล อี ดี นะ ตัวดีไซน์กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับก็จะมีตัวรังผึ้งขนาดใหญ่ ระบายความร้อนได้ดีกว่าของเดิมนะครับ และที่สำคัญตัวเนี้ยตัวกระจังหน้าทรงเนี้ยนิยมแล้วก็สวยด้วยนะครับ ใส่แล้วหล่อมากนะรถคันนี้กันชนหน้าเนี่ยเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติม ไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานแล้ว แล้วก็จะมีตัวคิ้วเป็นสีโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกเอกลักษณ์ของตัว Next Gen ก็ยังเลี้ยวตามวงเลี้ยวเหมือนเดิม เลี้ยวซ้ายไปซ้ายเลี้ยวขวาไปขวา พวงมาลัยตรงปิดสองข้างนะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะสำหรับไฟตัดหมอก ไฟหน้าก็จะมีตัว C-Cam แบบนี้มาให้นะครับ เป็นไฟวิ่งกลางวันจะเป็น แอล อี ดี มาให้นะครับ เสริมหล่อด้วยตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ คันนี้เป็นเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หรือที่เราเรียกกันก็คือเครื่อง สองพัน เทอร์โบเดี่ยว เทอร์โบเดี่ยวก็คือเนี่ยเทอร์โบลูกเดียวอยู่ด้านบนนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตัน รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะสำหรับ XLS นะครับ ท่ออินเตอร์จะเป็นท่อยางแบบนี้ รองรับแรงอัดได้ดีนะครับ แล้วก็พัดลมหน้าเครื่องจะเป็นพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่หลังหม้อน้ำนะครับ ควบคุมผ่านรีเลย์นะสำหรับตัว Ford Next Gen เนี่ยไม่มีพัดลมที่อยู่ติดอยู่หน้าเครื่องและ แล้วก็ไม่มีสายพานอ่าสายพานระยงระยางแล้วไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้ลดภาระของเครื่องยนต์ทำให้รถมันประหยัดน้ำมันได้มากกว่าเดิม ส่วนสโลแกนลุยน้ำได้สูงถึง แปดสิบ เซนก็ยังเหมือนเดิม เพราะว่าไดชาร์จยังอยู่ด้านบนนะครับ การ warranty ของตัว Next Gen นะครับ เครื่องยนต์ระบบส่งกำลัง warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล หรือ หนึ่ง ปีนั่นเองนะครับ service ถูกมากนะ ผมบอกเลยสำหรับ Ford นะครับ ลูกค้าบางท่านเข้าใจว่า service แพงนะ จริงๆไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับน้ำมันเครื่องเกรดเดียวกันนะครับ อ่ะถัดมาด้านข้าง ด้านข้างซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อแบบทรงแรปเตอร์นะครับ ขนาดเนี่ยประมาณ ห้า นิ้วถึง หก นิ้วนะ ไม่เกินนี้นะครับ ทรงแรปเตอร์ จริงๆตัวซุ้มล้อเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบ จะมี หก นิ้วมีหมุด หก นิ้วแบบเรียบ ทรงลายเฟือง ทรงแรปเตอร์ สวยทุกแบบ แต่คันนี้ใส่แบบทรงแรปเตอร์ ตัวล้อแม็กและยางนะครับ ของเดิมรุ่น XLS จะเป็นแม็กอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วแค่นั้นเอง หน้ายาง ขนาดประมาณกว้างแค่ สองห้าห้า นะ หน้ายางเล็กมากนะครับสำหรับตัวตัว standard นะ คันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ลายมาเวล สีก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็ billing ขอบเป็นสีเงิน จริงๆลายเนี้ยมันจะมีทั้งหมดหลายสีนะ จะมีดำขีดแดงดำ billing เงินดำล้วนดำด้านนะครับ แต่ว่าคันนี้เลือกเป็นดำเงาขีดเงิน ขอบ ยี่สิบ รัดด้วยยางเลนโซ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด นะครับ ซีรีส์ยางขนาดยางเนี่ยอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ คันนี้ช่วงล่างเดิมนะ ไม่มีการยกนะครับ ไม่มีการลองอะแดปเตอร์นะ ทรงสวยๆเลยนะครับ จับล้อใหม่ใส่แทนล้อเดิมวิ่งสวยเลย ทรงสวยด้วยคันนี้ สำหรับตัว สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะ หลังกระจกแล้วก็มือเปิดเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับ บันไดข้างมีมาให้แล้ว นี่สวยๆเลย จริงๆ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส กับ เอ็กซ์ แอล ที ก็คล้ายๆกันนะ ตัวชุดบอดี้นะครับ ด้านท้ายมีข้อฝาถังให้ บันไดเหยียบมีให้ครบ ข้อไฟท้าย นี่มีมาให้ แบ่งช่องไฟชัดเจน ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะมีตัวครอบ ข้อฝาท้าย นี่จะจะเว้าโลโก้นะ รุ่นนี้มีกล้องถอยหลังนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะ ตัวข้อฝาท้ายเนี่ยจริงๆ ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี เราก็เลือกทำสีได้นะ แต่ว่าคันนี้ด้านหน้าเนี่ยชุดกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำด้าน ด้านท้ายก็คุมโทนเป็นสีดำด้านเช่นกัน บันไดท้ายนะครับกันชนท้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงาน คันนี้ช่วงล่างเดิมไม่มีการยกไม่มีการโหลดแต่อย่างใด ทรงออฟเซ็ตสวยๆเลย แล้วก็ liner liner ใส่ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยสำหรับคันนี้นะครับ เดิมๆเนี่ยโรงงานไม่มี liner นะ มันจะมีแค่ขอบกันกระแทกด้านบนมาทั้งหมดสามมุม คันนี้ใส่ให้แล้ว พร้อมใช้งานนะครับ กับแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์นะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันสำหรับตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ สำหรับตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจเสียบคอแบบนี้ จะไม่ใช่ push start เหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะ จะเป็นกุญแจเสียบคอบิดสตาร์ทนะครับ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ปุ่มตัวนี้จะหายไปตัว cruise control แต่ยังเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็ปรับได้สี่ทิศทางแบบนี้ นะขึ้นลงดึงเข้าหาตัว ปรับตามสรีระ ของตัวผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็ตัวชุดกระจกมองข้างนะ ชุดกระจกมองข้างเนี่ย ปรับไฟฟ้าแต่ยังไม่ได้พับไฟฟ้า แล้วก็ชุดเบาะจะเป็นเบาะผ้านะ คันนี้อัปเกรดใหม่เป็นเบาะหนังสีดำด้ายสีแดงนะครับ อันนี้อัปเกรดเบาะใหม่นะ ถ้าลูกค้าอยากอัปเกรดก็อัปเกรดได้นะตัวนี้ หน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ สำหรับตัวหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ เป็นหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ สามารถโหลด Ford Pass นะครับ แล้วก็ดูศูนย์บริการใกล้บ้านได้ เช็คข้อมูลรถยนต์ผ่านมือถือได้นะครับ รุ่นนี้ Wireless Charge ไม่มีนะ เอ็กซ์ แอล เอส ไม่มี Wireless Charge นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้เกียร์ออโต้ นี่ใช้งานง่ายๆ เบรกมือมีครบนะครับ ทุกอย่างจบ ก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ศูนย์เจ็ดสามเก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการแล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ ไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วย ทุกอย่างจัดการให้หมดเลยนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดนะครับ หรือสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ตัวนี้แคมเปญศูนย์นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to.